จะไปเที่ยวไหนก็บอกมา
แล้วฉันจะพาไป
เธอจะไปตะลุยจะไปตะลงหรือปีนผา
เธอจะลองความเร็วจะลงน้ำลึกหรือเดินป่า
จะชอบแบบไหนก็บอกมา เราจะลุยดังใจผจญภัยไป
ให้สุดฝัน
เพลินจะเพลินด้วยกันทั้งคืนทั้งวันและเวลา
คุณจะพาใครไปจะไปเมื่อไหรก็บอกฉัน
แกโทรนัดเรากริ้งเดียวเท่านั้น
แล้วฉันจะพาไป
ขอบคุณบริษัทการบินไทยกับกาลเวลาช็อกโกแลตนะครับที่เปิดกิจกรรมดีๆให้กับน้องๆ
คือเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆ เป็นความภาคภูมิใจของเด็กๆที่ได้รับประสบการณ์ที่พิเศษสุดๆแบบนี้จริงๆค่ะ
กิจกรรมดีๆอย่างนี้ปีต่อๆไปขอบคุณมากค่ะ
การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า